ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีไปทาง สมาชิกผู้ติดตามครับ Facebook และ YouTube ครับผม เอ๋บ้าเบิ้งครับผม รถไถจอห์นเดียร์ครับ เป็น ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ครับ กับงานไถ หว่านข้าวไหมครับเนี่ย เพราะว่าลงคาดไปด้วยครับ ไงกรุ๊ปครับ สับระเบิดครับรุ่นนี้ เป็นจอห์นเดียร์นะครับผมจาก ร้านเรืองชัยแท็กเตอร์นะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว มีเข้ามาอยู่ กันที่ อำเภอ แถวแถวครับอำเภอพยัคฆ์ พยัคฆภูมิมีใสครับผม อื้อหือ ควันออกเป็นสายเลยครับ แรงเกิน คันนี้มีปัญหาเรื่อง ความร้อนนะครับความร้อน ลูกค้า ลูกค้าลูกค้า ถอด หม้อน้ำ ไปล้างแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่หาย ก็เลยมาลองครับผม ลองดูครับว่าจะเป็นที่ อะไร รุ่นนี้เป็นหม้อน้ำพลาสติกนะครับ ล้างได้ครับล้างได้ มีร้านรับล้างอยู่นะครับ ใครที่กำลังหาร้านล้างหม้อน้ำพลาสติกครับ มาแบบนิ่มๆครับ ติดโหลดนี่ควรออกเป็นสายครับ วิธีการขับรถไถถูกวิธีครับ ออกตัวแล้วก็ ยกขาออกจากคลัตช์นะครับ เพื่อไม่ให้คลัตช์ เลียคลัตช์ครับ โอ้ เลียคลัตช์ครับเลียคลัตช์ เพราะว่าคลัตช์มันจะยันนะครับ คลัตช์ยันก็หมายถึงระยะระยะฟรีคลัตช์ครับไม่มีครับ อืม เป็นไงบ้างเนาะ
ด่าที่ไม่ดีเลยว่ะ กินด่าที่ไม่ดีแล้ว มันมาเกิดว่าขาม้ามันหันเดือ ไม่มาแก้ด่า ไปแล้วจะเข้ามามามัน
อย่าไปแห้งดู ตอนนี้ช่างใหญ่กำลังขึ้นไปดูครับ ว่าเป็นที่อะไร ใครสนใจรถไถครับเป็นรถไถ จอห์นเดียร์หรือว่านิวฮอลแลนด์นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้ครับที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งครับศูนย์เก้าสี่เจ็ดสามเจ็ดเก้าครับ ให้คำแนะนำ ก่อนซื้อนะครับ สำหรับใครที่ต้องการไปไถงานนาหรืองานไร่ครับ ปรึกษากันก่อนครับ ก่อนที่จะซื้อไปแล้วผิดหวัง หน่อยไปครับบางคนก็ว่าโอ้ย เมียซื้อขั้นหน่อยโพด บางคนซื้อมาไถนาก็ว่าใหญ่โพดครับ รุ่นกลางๆก็มีนะครับ กลางๆก็จะเป็น หกสิบห้าแรงม้าครับ ขนาดกลางๆ สิบห้าเจ็ดสิบครับผม ไถนา ก็พอได้ครับ ไถไร่ก็ พอดี ส่วนเจ็ดสิบห้าก็จะเป็นงานไถไร่ครับจะ ได้งานกว่านะครับ การกินน้ำมันก็ตามแรงครับ งานนาก็จะเป็นนี่แหละครับผม จากประมาณ สี่สิบห้าแรงครับขึ้นไปถึงประมาณหกสิบห้าแรงครับ เพราะว่าอัตราการกินน้ำมันจะน้อยครับผม กับงานรับจ้างที่ไร่ละไม่เท่าไหร่กันนะครับ ส่วนเป็นรถใหญ่ก็จะไปทาง งานไร่ครับ ไร่อ้อยไร่มันประมาณนี้ครับผม จะ ดีกว่างานนาครับ ดีไม่ดีมาดูกันครับ ไงกุ๊บครับ รถคันนี้ก็ปาไปประมาณ สามพัน สี่พัน ชั่วโมงแล้วครับผม กับอาการน้ำดันนะครับ ความร้อนขึ้น ส่วนมากลูกค้าก็จะไม่ค่อยเปลี่ยน น้ำยาหล่อเย็นกันนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนทุกๆ ประมาณหนึ่งปีครับ ถ้าเราใช้งานหนักๆครับผม หนึ่งปีครับ หนึ่งปีหรือสองปีครั้งหนึ่งครับ ส่วนที่รถใครครับ ไถนา เฟี้ยงจูดครับ เฟี้ยงเผานะครับ แล้วอาการความร้อนขึ้น น้ำดันครับ แนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับ ไม่งั้นเครื่องเราก็จะเป็นสนิมง่ายครับ พอเป็นสนิมก็จะมาตันหม้อน้ำนะครับ ทำให้ความร้อนเราขึ้น หรือว่ามีอาการน้ำดันตามมาติดๆนะครับ การตั้งฐานครับ เนียนกริบ ไม่มีโพลเลยครับผม มันง่ายครับ มันง่าย จะเดินตามก็ไม่ไหวนะครับ ดูกันแบบนี้ก็แล้วกัน วันนี้มากับรถบริการของเราครับ เรืองชัยกรุ๊ปครับ ผู้จำหน่ายรถไถนิวฮอลแลนด์ และจอห์นเดียร์ครับ อย่างเป็นทางการนะครับ สนใจ งานขาย ซื้อรถหรืองานบริการก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ปักภาคอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ผมเพิ่งหัดภาคครับ อืมอืม สำหรับรุ่นนี้ก็แรงอยู่พอตัวครับแรงอยู่พอตัว
มันกับบ้านเครื่องแล้วเนาะ อันนี้เขามาไถลากได้เพราะมันน้อยๆแล้วนะ
โอ้ยโอ้ย จะแรงไปไหนครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับสำหรับ การรับดูรับชม และกดติดตามครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดติดตาม กดปักตะไคร้กดสั่นกระดิ่งกันไว้นะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ